สวัสดีครับ เจอกันคลิปนี้นะครับ วันนี้เพื่อเข้ากับบรรยากาศนะครับ ที่เราจะต้องระมัดระวังตัวนะครับ ไม่ออกไปที่ชุมชนหรือว่าที่แออัดนะครับ เพื่อป้องกันให้ปลอดภัยจาก COVID-19 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใช้ระบบประชุมแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเรามีแอปพลิเคชันของตัว Google นะครับ ที่เรียกว่า Google Hangouts นะครับ ที่จะให้ท่านได้พร้อมใช้งานแล้วก็ฟรีด้วยครับ และปัจจุบันนี้นะครับ Google Hangouts ก็เปิด เรียกว่าเปิดฟังก์ชันที่เป็น Enterprise นะครับ ที่สามารถให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยได้สูงสุดถึง 250 คนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่เปิดเฉพาะในส่วนของ Business นะครับหรือต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพื่อเข้ารับกับสถานการณ์ของ COVID-19 นะครับ ทาง Google เองนะครับก็เปิดให้บริการนะครับในส่วนของการใช้ Google Hangout หรือ Google Meeting นะครับ ตัวนี้ Hangout Meeting นะครับให้สามารถใช้งานได้ถึง 250 คนขึ้นไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ เราจะใช้การ ทำงานแบบออนไลน์นะครับ หรือว่าการติดต่อสื่อสารกันแบบวิดีโอ conference นะครับ โดยใช้ Google Hangout กันนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับในการใช้งานนะครับในตัว Google Hangout นะครับ เริ่มต้นนะครับ ทุกท่านก็ต้องติดตั้งตัว Hangout นะครับลงในคอมพิวเตอร์ PC นะครับหรือโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นในตัวของสมาร์ทโฟนของทุกท่านนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่เมนูของตัว Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วท่านก็เลือกไปที่ Web Store นะครับ แล้วก็สืบค้นนะครับ หรือว่าค้นหาคำว่า Hangout นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ผมก็ค้นหานะครับ ตรงที่ Chrome Store นะครับ Chrome Web Store นะครับ ชื่อว่า Hangout ก็จะปรากฏนะครับ ตัวส่วนขยายนะครับของตัว Google Hangout ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเลือกไปที่เพิ่มนะครับ เพิ่มใน Chrome นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกเลยนะครับ เลือก Add นะครับ Extension ลงไปนะครับ ตอนนี้เรามาเรียนรู้ในส่วนของการใช้ Google Hangout ในส่วนของตัว Chrome Extension นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ในส่วนของ PC หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ Google Hangout ในส่วนของ ที่เป็นลักษณะใช้กับสมาร์ทโฟน เดี๋ยวผมมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูการใช้ Google Hangout ในส่วนของ PC นะครับ บนคอมพิวเตอร์ บนโน้ตบุ๊กของท่านนะครับ การใช้ Google Hangout หรือว่าการใช้การประชุม conference ทางไกลเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่ท่านต้องมีก็คือในส่วนของเว็บแคมนะครับสำหรับการใช้ถ่ายทอดภาพนะครับวิดีโอของเรานะครับ ไปสู่เพื่อนๆ หรือว่าในห้องประชุม conference กันนะครับ อันนี้ก็จะปรากฏหน้าจอนะครับ หน้าจอของตัว Google Hangout ขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มต้นในการใช้งานนะครับ ก็ตรงที่เมนู Get Start นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ชื่อตรงนี้จะปรากฏก็คือ ท่านจะต้อง เข้าใช้งานตัว Gmail ก่อนนะครับ ก็คือต้องล็อกอินระบบนะครับ ที่ตัว Google Chrome นะครับ ตรง Google Chrome นะครับ ท่านจะต้อง Account ของท่านจะต้องล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ นะ สำหรับการล็อกอินนะครับ เข้าใช้งานนะครับ หรือว่าการสมัครเข้าใช้งานตัว Gmail นะครับ ผมก็เคยสอนแล้วก็แนะนำไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ หากท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ก็กลับไปดูในส่วนคลิปที่ผมได้แนะนำที่ผ่านมานะครับ ในการสมัครการใช้งาน Gmail นะครับ ส่วนสำคัญนะครับที่เราจะใช้ conference ของตัว Hangout เนี่ยนะครับ ท่านจะต้องมีในส่วนของอีเมลนะครับ หรือว่า email address นะครับ ที่ท่านจะต้องสมัครเรียบร้อยแล้วในส่วนของ Gmail นะครับ พอท่านติดตั้งส่วนขยายนะครับ ในส่วนของตัว Hangout ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขยายของ Hangout นะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ขึ้นมาในหน้าจอของตัว Web Store ของท่านนะครับ ว่ามีแล้วนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ กรณีที่เราเปิดใช้งานนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของการใช้งาน หน้าจอเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เลือกที่ Get Started นะครับ เลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วในหน้าจอของตัว Get Started นะครับ ก็จะมีให้ท่านเลือกนะครับ เหมือนกับการสร้างห้องนั่นเองนะครับ สร้างห้องประชุม conference นะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มต้นในการสร้างห้องก่อนนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ จะสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ New Group นะครับ เลือก New Conversation ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก New Group คลิกเลือกเลยนะครับ แล้วก็ ใส่อีเมลนะครับ อีเมลหรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็ได้นะครับ ก็เลือกนะครับเป็น อีเมล อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับของผมนะครับ เพื่อจะได้ทดสอบเข้ามาในระบบนะครับ โอเคนะครับ ก็พอเราพิมพ์อีเมลนะครับ contact mail คนที่ เรามีอีเมล เพื่อนเราอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องการที่จะ conference หรือว่าคุณครูภายในกลุ่มของโรงเรียนเราเนี่ยนะครับ ต้องการจะ conference กันนะครับ ก็จะต้องกรอกอีเมลตรงนี้เข้าไป เพื่อจะเป็นการเชิญนะครับ จะมีอีเมลจากตัว Google Hangout เนี่ยครับ ไปเชิญ คนที่เราต้องการจะ conference ด้วยนะครับ ให้เข้ามาในกลุ่มของเราตรงนี้นะครับ เลือกเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเครื่องหมาย ถูกตรงนี้นะครับ ครับจุดสำคัญในการใช้งานตัว Google Hangout นะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของการ conference นะครับหรือประชุมทางไกลนะครับ ก็คือในส่วนของอีเมลนะครับของคุณครู หรือว่าผู้ที่เราจะเชิญนะครับเข้ามาประชุมในการ conference นะครับด้วยตัว Google Hangout นะครับจะต้องมีอีเมลของคุณครูนะครับหรือว่าผู้ที่เราจะเชิญเข้ามาร่วมประชุมด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ทราบอีเมลนะครับ เราก็อาจจะไม่สามารถจะส่ง invite นะครับตัวเชิญเข้าร่วมประชุมไปที่อีเมลของเขาได้นะครับ เราเลือกดูที่ New Conversation นะครับ ลองเลือกดูนะครับ ตรงนี้ผมได้เพิ่มในส่วนของอีเมลนะครับของ ผู้ที่จะใช้งานในส่วนการเข้าร่วมประชุมนะครับ ลงไปใน ระบบ ของตัว Hangout ตรงนี้แล้วนะครับ ผมเพิ่มเข้าไปครับ ก็จะมีอีเมล ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอีเมลที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ถ้าท่านมีอีกท่านก็เพิ่มนะครับ โดยการพิมพ์อีเมลนะครับของผู้ที่เราจะเชิญเข้ามาร่วมในส่วนของการประชุมทางไกลด้วย Google Hangout นะครับ ตรงนี้นะครับก็พิมพ์อีเมลลงไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีชื่ออีเมลของเขานะครับเราก็เลือก นะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มลงไปนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ที่จะใช้งานร่วมกับ Google Hangout นะครับ ในการประชุมทางไกล conference ครั้งนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ประมาณ 3 ท่านด้วยกันนะครับ ที่เราจะประชุมร่วมกัน แต่ว่าเป็นอีเมลของผมเองทั้งหมดเลยนะครับ ของ ในส่วนการที่ทำงาน1อีเมล แล้วก็อีเมลส่วนตัวอีก 2 อีเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองในส่วนของการ เชื่อมต่อนะครับ โดยการเชิญนะครับ invite เชิญไปที่อีเมลนะครับ โดยการคลิกนะครับ คลิกไปที่อีเมลของคนหรือว่าครูที่เราจะเชิญนะครับ บุคลากรที่เราจะเชิญเข้าร่วมประชุมนะครับ คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ Send invite นะครับ ส่งคำเชิญไปที่อีเมลนะครับ เราก็เลือกนะครับ Send invite นะครับ ตอนนี้นะครับระบบก็จะส่งนะครับคำเชิญในการเข้าร่วมนะครับ ประชุมในส่วนของ Hangout ตรงนี้นะครับ ไปสู่อีเมล ของบุคลากรหรือคุณครูที่เราเชิญเข้าร่วมประชุมนะครับ อันนี้คนที่1นะครับ ต่อไปเราเชิญคนที่2นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ ส่วนคนที่2ก็ ตอนนี้ส่งคำเชิญไปแล้วนะครับ invite send ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ รอการตอบรับนะครับ จาก ผู้ที่เราเชิญในการเข้าร่วมประชุมไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าระบบไปที่ตัว อาจจะเป็นมือถือนะครับ หรือว่าตัว PC หรือคอมพิวเตอร์นะครับ ที่จะต้องลงโปรแกรมในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Hangout ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะเชื่อมต่อมาที่ระบบตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมจะทดลองนะครับ เชื่อม video conference นะครับ video call นะครับ ไปที่ ตัวอีเมลผมอีกอันหนึ่งนะครับ อีกเมลหนึ่ง ในตัวมือถือนะครับก็จะปรากฏนะครับในส่วนของ ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็เลือกที่ตอบนะครับ ตอบรับ อันนี้เป็นภาพจากมือถือนะครับ มีเสียงสะท้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่า conference เอง2คนนะฮะ ปิดไมค์เปิดไมค์ตรงนี้ได้นะครับ conference เอง เสียงก็จะก้องๆสะท้อน ขออนุญาตวางสายไปก่อนนะ ไม่งั้นแล้วมันเกิดเสียงสะท้อนนะครับ จากมือถือเองตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับ ในการใช้ในการประชุม conference นะครับ อย่าลืมว่าถ้าหากว่าเป็น Google Hangout ถ้าเป็นรุ่นทั่วๆไปแอปพลิเคชันที่ให้ใช้ทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าจะให้ เปิดสายการประชุมแบบ conference เนี่ยได้เพียงแค่ประมาณ 7 คนเท่านั้นนะครับ หรือว่า 7 Account นะครับ 7 Email Account เท่านั้น แต่ว่าข้อดีนะครับ ตอนที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดเนี่ยนะครับ ทาง Google เองก็เปิดโอกาสให้กับ ผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันของตัว Google นะครับ ที่ใช้ในส่วนของ G Suite นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในส่วนของ เพื่อการศึกษานะครับ เป็น Google Education เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ ในส่วนของการใช้ Google Hangout หรือว่า Hangout Meeting เนี่ยนะครับ ได้ถึง 250 คนด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ รู้สึกจะเปิดใช้ฟรีนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ยังไงแล้วทางคุณครูเองนะครับ หรือผู้บริหารหรือสถานศึกษานะครับ หรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ถ้าหากท่านไม่มีระบบการประชุมทางไกลแบบ video conference นะครับ ใช้งานท่านก็อาจจะทดลองใช้ในส่วนของการใช้ Google Hangout นะครับ ไปช่วยในส่วนของการประชุมทางไกลนะครับ ลด เรียกว่าลดภาวะหรือว่าลด ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่ท่านจะต้องไปสุ่มเสี่ยงกับในการจัดประชุมนะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด -19 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาใช้ระบบ การประชุมทางไกลนะครับ ในส่วนของการติดต่อสื่อสารกันนะครับ ก็จะช่วยให้ทุกๆท่านนะครับ สามารถทำงานได้ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าดีหรือว่าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เผื่อที่ว่าผมจะได้ผลิตคลิปหรือว่าคิดสร้างสรรค์คลิปดีๆ ใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ท่านได้นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของสถานศึกษานะครับของท่านต่อๆไปในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ